Deadpool Killer คือคำนิยามของฆาตกรที่มีชื่อว่า Wade Wilson ชายผู้มีชื่อเหมือนตัวละครดังอย่าง Deadpool เขาได้ทำการสังหารหญิงสาว2คนด้วยกันนะครับ ในระยะเวลาเพียงแค่1วัน ด้วยรูปลักษณ์และรอยสักบนใบหน้าทำให้เขาโด่งดังและกลายเป็นไวรัลบนโลกอินเทอร์เน็ต วันนี้ผมจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นกับฆาตกร Deadpool Killer
Just wait till my partner gets here. L41, gonna need a couple more units. Don't go anywhere. Hey!
เช้าวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2019 ที่เมืองฟอร์ตไมเออร์ส รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา กลายเป็นสถานที่เกิดเหตุอาชญากรรมที่สร้างความสั่นสะเทือนให้กับผู้คนในละแวกนั้นครับ เมื่อมีการโทรแจ้ง 911 หลายสายด้วยกันถึงเหตุการณ์การทะเลาะวิวาทนอกสปาแห่งหนึ่ง เมื่อตำรวจได้มาถึงที่เกิดเหตุ ก็พบกับเหยื่อซึ่งก็คือเมลิซา มอนทานา เธอถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงนะครับ มีบาดแผลรอบตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบถามเมลิซาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอได้อธิบายกับตำรวจว่าเธอกำลังคบหาดูใจกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเวดวิลสัน แต่ความสัมพันธ์มันไม่ราบรื่นนัก และบาดแผลที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นฝีมือของเขา ย้อนไปในวันก่อนเกิดเหตุนะครับ ช่วงเย็นในวันที่ 6 ตุลาคม ทั้งคู่อยู่ที่บาร์แห่งหนึ่ง เมลิซาได้ให้กุญแจรถกับเวดเพราะเธอไม่ได้พกกระเป๋ามาด้วย ต่อมาในคืนนั้น เวดตัดสินใจจะไปบ้านเพื่อนเพื่อที่จะไปเสพยา แต่เมลิซาไม่รู้จักเพื่อนคนนั้นและก็ไม่อยากไปด้วยครับ พวกเขาเกิดการทะเลาะกันก่อนที่เวดจะขับรถ Dodge Challenger สีเทาของเธอออกไป โดยทิ้งเธอไว้ที่บาร์เพียงลำพัง เมลิซารู้สึกไม่พอใจนะครับ เธอตัดสินใจไปนอนพักที่บ้านเพื่อนที่มีชื่อว่าเอมี่ในคืนนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น วันที่ 7 ตุลาคม เมลิซามีสายที่ไม่ได้รับหลายสายจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก ปรากฏว่าเป็นเวดวิลสันที่พยายามติดต่อเธอ ในตอนนั้นเมลิซาตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะเลิกกับเวด ความสัมพันธ์ที่มันไม่ราบรื่นนักของพวกเขาได้มาถึงจุดแตกหัก เธอวางแผนนะครับว่าจะพบกับเวดที่สปา ซึ่งเธอเป็นเจ้าของเพื่อรับรถคืน และยุติความสัมพันธ์ซะ เพื่อนของเธอชื่อเอมี่พาเธอไปที่สปา แต่เวดไม่ได้ขับรถของเมลิซ่ามา เขามาพร้อมกับรถยนต์นิสสันสีดำแทนที่จะเป็นรถของเมลิซ่า เวดนะครับ เมื่อเห็นเมลิซ่า เขาจึงได้เรียกเธอให้ขึ้นรถซะ แต่เธอก็ปฏิเสธทำให้เวดนี่โกรธมาก พยายามจะลากเธอขึ้นรถให้ได้ แต่เมลิซ่าเองก็ขัดขืน และยิ่งขัดขืน เวดก็ได้โกรธเธอมากยิ่งขึ้น เขาเปิดประตูลงจากรถและพุ่งเข้าใส่เธอทำให้เมลิซ่าล้มลงกับพื้น ในขณะนั้นนะครับรถของเวดไม่ได้จอดสนิทมันเริ่มเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วเฉี่ยวขาของพวกเขา แต่ด้วยความที่เวดตัวใหญ่เขาสูงมากกว่า190เซนติเมตรเทียบกับเมลิซ่าแล้วเธอสูงเพียงแค่157เซนเท่านั้นเอง เขาทำร้ายเธอต่อไปขณะขึ้นไปชั้นบนของสปา เวดจับเมลิซ่าไว้กับกำแพงโดยมืออีกข้างบีบคอเธอและมืออีกข้างก็ได้ต่อยหน้าครับ ทำให้จมูกของเธอแตกและมีเลือดไหล แม้จะเป็นเช่นนั้นเมลิซ่าก็สู้จนหนีหลุดออกมาได้ เธอได้วิ่งลงมาชั้นล่างเพื่อความปลอดภัยทางด้านเวสสังเกตเห็นผู้คนที่เริ่มแตกตื่นและมีการโทรศัพท์เพื่อแจ้งตำรวจทำให้เขาตัดสินใจหลบหนีออกมาก่อนที่ตำรวจจะมาถึง บางคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าทำไมเอมี่ที่มาด้วยกันไม่ไปช่วยตอนที่เวสทำร้ายเมลิซ่าเป็นเพราะว่าตัวของเวสได้ข่มขู่เอมี่ครับไม่ให้มายุ่งไม่อย่างนั้นเขาจะฆ่าเธอซะ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกนะครับที่ตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องในคดีของเวสกับเมลิซ่าความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่เริ่มคบกันเมื่อ6 เดือนก่อนหลังจากที่พบกันผ่านแฟนเก่าของเมลิซ่ามันออกจะเป็นความสัมพันธ์แบบ toxic เต็มไปด้วยความรุนแรงและการทำร้ายร่างกาย ตำรวจถูกเรียกตัวมาเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่พวกเขาเริ่มคบกันและเมลิซ่าได้แจ้งตำรวจหลายครั้งเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายจากเวส ความสัมพันธ์ของเมลิซ่าและเวสมาถึงจุดแตกหักและนำไปสู่เหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวหลายครั้ง ในครั้งหนึ่งขณะที่พวกเขาอยู่บนรถเมลิซ่าพยายามหนีจากเวสโดยสวมแค่กระโปรงตัวเดียวเธอวิ่งลงบนถนนในสภาพเปลือยครึ่งตัวเวสวิ่งไล่ตามเวสลงมือบีบคอเธอจนหมดสติครับและทำการมัดมือเธอด้วยสายไฟพร้อมกับปิดตาเธอและพาเธอกลับบ้านเมื่อถึงที่บ้านเวสได้ลงมือทำการข่มขืนเธอและอ้างว่านี่เป็นการสอนบทเรียนให้กับเมลิซ่าครับ แม้จะเกิดเหตุการณ์ที่น่าสยดสยองขนาดนี้แต่เวสก็ใช้เวลาประมาณ3 เดือนครึ่งในคุกก่อนจะได้รับการปล่อยตัวโดยมีทัณฑ์บนในภายหลัง เวดวิลสันเกิดเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 1994 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ขณะที่เขาก่อเหตุนะครับเขามีอายุได้เพียง 25 ปี โดยพ่อและแม่ของเวดมีเขาขณะที่อายุได้เพียงแค่ 14 ปีเท่านั้น แถมแม่ผู้ให้กำเนิดเวดยังมีปัญหาทางด้านสุขภาพจิต และยังติดยาเสพติดอีกด้วยครับ ด้วยความที่ไม่พร้อมที่จะเลี้ยงตัวของเวดจึงถูกยกให้เป็นบุตรบุญธรรม โดยคู่สามีภรรยาจากโบสถ์ ในช่วงวัยเด็กเวดปรับตัวเข้ากับครอบครัวใหม่ได้อย่างดี และยังเป็นเด็กที่ดีมากครับ จนเขาเริ่มโตขึ้นมาได้อายุเพียง 13 ปี เวดก็ได้เริ่มเปลี่ยนไป เขาหันไปใช้ยาเสพติด แต่ก็ถูกพ่อเลี้ยงจับได้ บางครั้งเขามีอาการหลอนและหวาดระแวง เวดถูกพักการเรียนเนื่องจากขายยาในโรงเรียน ก่อนที่เขาจะถูกตำรวจจับในช่วงปี 2010 ขณะที่อายุได้เพียง 16 ปีเท่านั้น จากคดีที่เขาก่อขึ้นรวมกว่า 20 ครั้ง ซึ่งเป็นคดีตั้งแต่ทำลายร่างกาย ลักทรัพย์ บุกรุก ไปจนถึงข่มขืน หลังจากที่เวดทำลายร่างกายเมลิซ่าอย่างรุนแรง นอกสปาของเธอนะครับ เวดก็ยังคงติดต่อกลับมาหาเมลิซ่า โดยต้องการจะขอคืนดี พร้อมทั้งข่มขู่เธอ ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ได้รับข้อมูลถึงเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายเมลิซ่า ก็ได้ทำการค้นหาและได้พบกับรถนิสสันสีดำของเวดจนได้ โดยจอดอยู่ห่างออกไป 5 ไมล์นะครับ หรือประมาณ 8 กิโลเมตร จากสถานที่เกิดเหตุ และเมื่อเวดเห็นตำรวจ เขาปฏิเสธที่จะออกจากตัวรถ หรือส่งมอบกุญแจรถคืนให้แก่เมลิซ่า ตัวของเวดนะครับขับรถหลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาได้ ไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนั้นนะครับ มีสายโทรศัพท์เข้านายวันวัน โดยโทรมาจากโจชัว เจ้าของบริษัทสิ่งพิมพ์ที่เป็นเพื่อนกับเวส เขาแจ้งว่าเวสได้เข้ามาที่ร้านของเขาในช่วงเที่ยง ในสภาพที่ตื่นตระหนก เวสไม่สวมเสื้อ ไม่สวมรองเท้า สวมแค่กางเกงวอร์มเปื้อนเลือด และฟันที่หายไปสองซี่ โจชัวรายงานกับตำรวจต่อว่า เขาพยายามที่จะขอตั๋วเครื่องบิน หรือตั๋วรถบัส หรืออะไรก็ได้จากโจชัว เพื่อออกจากเมืองแห่งนี้ซะท่าทางเขาดูตื่นตระหนก รีบร้อนที่จะไปให้เร็วที่สุด ตอนนั้นนะครับ โจชัวเองก็กำลังคุยกับลูกค้า จึงบอกให้เวสเนี่ยรอสักครู่ ทางด้านของเวสเองนะครับ ก็ได้สารภาพกับโจชัว ว่าเขาเพิ่งได้ฆ่าคนลงไป โจชัวพยายามทำให้เวสสงบลงนะครับ เขายื่นบุหรี่ให้เวสมวนหนึ่งบอกให้เขาอยู่เฉยๆ ก่อนจะเดินออกมาเพื่อโทรแจ้งตำรวจ แต่เหมือนจะช้าไป เมื่อตำรวจมาถึง เวสก็ได้หายตัวไปแล้วครับ ทิ้งรถนิสสันสีดำที่มีคราบเลือดไว้อยู่ข้างใน ตำรวจได้ทำการสืบต่อนะครับ จนทราบว่ารถคันนี้ จดทะเบียนในชื่อของคริสติน เมลตัน อายุ 35 ปี แล้วคริสติน เมลตันเป็นใครกัน ตำรวจติดต่อเพื่อนสนิทนะครับของคริสตินที่มีชื่อว่าสเตฟานี เธอได้ให้การกับตำรวจว่า เธอและคริสตินไปที่บาร์แห่งหนึ่งในคืนวันที่ 6 ตุลาคม และพบกับชายสองคนที่มีชื่อว่า JR และเจสัน โดยคริสตินสนใจ JR เป็นพิเศษครับ ทั้ง 4 คนอยู่ด้วยกันจนร้านปิด หลังจากนั้นคริสตินและสเตฟานีไปที่บ้านของเจสัน โดยที่แม่ของเจสันก็ไม่ได้แฮปปี้นักที่ลูกชายพาผู้หญิงมานอนค้างที่บ้าน คริสตินและ JR เริ่มมีเพศสัมพันธ์กันในห้องนอนของเจสัน ในขณะที่สเตฟานีกับเจสันนั่งอยู่บนแทมโบลีนหลังบ้าน นอกจากนี้พวกเขาทั้งสี่ยังได้เสพโคเคนร่วมกัน ช่วงเช้ามืดของวันที่ 7 ตุลาคม คริสติน สเตฟานี และ JR ตัดสินใจออกจากบ้านของเจสัน และไปต่อกันที่บ้านของคริสติน พวกเขาได้เรียกให้คนขับอูเบอร์พาไปส่ง ก่อนที่สเตฟานีจะขอตัวกลับบ้านในช่วงเวลา 6 โมงเช้า เพื่อที่จะได้ไปส่งลูกๆ และทำงานในตอนเช้า ทิ้งให้คริสตินและก็ JR อยู่ด้วยกันตามลำพัง ต่อมาในวันเดียวกันนั่นเอง สเตฟานีพยายามส่งข้อความหาคริสตินหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับ ตอนแรกนะครับเธอคงไม่ได้กังวลอะไรมากนัก เนื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านมา พวกเธออยู่กันจนดึก แถมยังมีการเสพโคเคน แต่พอผ่านไปนานเข้านะครับ ตัวของคริสตินไม่ได้ติดต่อมาสักที สเตฟานีจึงโทรหาลูกพี่ลูกน้องของคริสติน แต่กลายเป็นว่าลูกพี่ลูกน้องคนนั้นก็ไม่ได้ข่าวคราวของคริสตินเหมือนกัน ทำให้ทั้งสองคนเริ่มวิตกกังวลครับ จนกระทั่งตำรวจได้ติดต่อมาเนื่องจากทำการสืบทะเบียนรถของเวสที่จอดทิ้งเอาไว้ก่อนหน้านี้ หลังจากได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ สเตฟานีก็ได้มุ่งหน้าไปที่อพาร์ตเมนต์ของคริสติน ภาพที่เธอเห็นนะครับคือตำรวจได้ยืนรายล้อมพร้อมเทปกั้นสีเหลือง ตำรวจได้แจ้งให้กับเธอทราบนะครับว่าคริสตินได้เสียชีวิตลงแล้ว สภาพศพของเธอมีรอยฟกช้ำบนใบหน้า ตาบวม และยังมีรอยช้ำตามตัวและลำแขน เล็บที่หักของเธอแสดงให้เห็นว่าตัวของคริสตินพยายามต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด การเสียชีวิตของคริสตินทำให้ตำรวจประติดประต่อเรื่องราวได้ว่าแท้จริงแล้ว JR ผู้ชายที่คริสตินและสเตฟานีรู้จักที่บาร์ก็คือ เวดวิลสัน คนเดียวกันกับที่ทำลายร่างกายแฟนสาวเมลิซ่าก่อนหน้านี้ครับ การเกี่ยวข้องกันระหว่างเวสกับผู้หญิงทั้งสองคน ชี้ให้เห็นถึงพฤติกรรมความรุนแรงของเขาที่เพิ่มมากขึ้น ตอนนี้เวสได้หายตัวไป มันเป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนและเร่งด่วนให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไขปริศนา หลังจากพบศพของคริสติน สเตฟานีก็ได้ไปที่สถานีตำรวจเพื่อให้ปากคำ เจ้าหน้าที่ตำรวจรวบรวมข้อมูลเขาด้วยกัน และได้ติดต่อพ่อผู้ให้กำเนิดของเวสที่มีชื่อว่าสตีเวนทำให้ได้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมว่าเวสได้ทำการติดต่อกับสตีเวนหลายครั้ง เขาเปิดเผยว่าเขาเพิ่งคุยกับเวสเมื่อไม่นานมานี้เองครับ ซึ่งเวสได้บอกว่าเขามีปัญหา และต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนในการหนีออกนอกเมือง เวสพูดถึงการทำบางสิ่งที่ไม่อาจย้อนกลับไปได้ เขาบอกเป็นนัยว่าเขาได้ฆ่าคนสองคนครับ ตัวของสตีเวนเองยังกล่าวอีกว่า เขาบอกผมว่าเขาทำบางอย่าง มีคนสองคนหายไป เขาจะไม่กลับมาอีก เขาพูดว่าผมเป็นฆาตกร ตอนแรกสตีเวนก็ไม่เชื่อเวดนะครับ เขาคิดว่าเวดอาจจะแต่งเรื่องราวขึ้นมา หรือไม่ก็เมายาเลยพูดจาเพ้อเจ้อครับ อย่างไรก็ตามการพูดจาซ้ำๆของเวดมันก็ทำให้สตีเวนไม่อยู่เฉย เขารายงานข้อมูลนี้กับตำรวจ ทุกคนสังเกตคำพูดเวสดีๆนะครับคำพูดที่ว่าเขาได้ฆ่าคนสองคน ต่อมาในคืนนั้นนะครับ เวลาประมาณเกือบ4 ทุ่ม เวสได้โทรศัพท์หาพ่อของเขาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้เขาสารภาพทุกอย่าง เขาได้เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับการพบกันกับคริสติน ว่าหลังจากไปที่บ้านของเธอ เขาได้บีบคอเธอหลังจากที่เธอหลับ เวสพูดถึงเธอนะครับ อย่างดูถูกและกล่าวว่าตัวเขาอยู่ในบ้านเธอสักพัก ก่อนจะพยายามนำศพของเธอใส่ท้ายรถ แต่สุดท้ายเขาก็ล้มเลิกความพยายาม เนื่องจากศพนะครับเกิดสภาวะแข็งตัวทำให้ร่างกายของเธอแข็งเกินกว่าจะเคลื่อนย้าย ดังนั้นนะครับเขาจึงทิ้งศพของคริสตินไว้ที่บ้าน และขโมยรถยนต์ของเธอไปแทน เวดได้เล่าให้สตีเวนพ่อของเขาฟังต่อว่า หลังจากฆ่าคริสตินและขับรถที่ขโมยมาเพื่อมาเจอกับเมลิซาแล้วก็ได้เกิดเหตุการณ์ทำลายร่างกายเมลิซาตามมา หลังจากนั้นก็ได้ขับรถหนีออกมา ขณะที่เขาขับรถเขาก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินอยู่บนถนน ซึ่งก็คือไดแอนหลุยอายุ 43 ปี ขณะนั้นนะครับเธอกำลังเดินไปทำงาน โดยเธอทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ แต่ก็พนักงานเสิร์ฟ ตัวของเวสเองจึงหลอกถามเส้นทางกับไดแอนและให้เธอขึ้นมาบนรถ ก่อนจะลงมือบีบคอไดแอนจนเสียชีวิตครับ หลังจากนั้นนะครับเวสจึงขับรถมองหาที่ทิ้งศพ เขาลงรถลงมา แล้วก็เอาตัวของไดแอนลงจากรถ แต่ปรากฏว่าไดแอนยังคงมีชีวิตและยังหายใจอยู่ เวสตัดสินใจขับรถเหยียบร่างของไดแอนมากกว่า 10 ครั้ง จนเสียชีวิตคาที่ เวสได้เล่าให้สตีเวนพ่อของเขาฟังว่าร่างกายของไดแอนที่เขาขับรถเหยียบมันเหมือนเส้นสปาเกตตี้คำพูดของเวสที่พูดกับพ่อเต็มไปด้วยความภูมิใจและตื่นเต้น ไม่มีท่าทีของความรู้สึกผิดแม้แต่นิดเดียวครับ หลังจากเวสพูดคุยกับสตีเวนนะครับพ่อของเขาได้สักพัก เวสก็ได้พูดว่าตอนนี้เขาได้ไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านแห่งหนึ่ง แต่สตีเวนไม่รู้ตำแหน่งที่แน่ชัดของเวสจึงแกล้งทำเป็นพูดว่าจะส่งอูเบอร์ไปรับเขาและขอที่อยู่จากเวสทางด้านเวสเองนะครับก็ให้ที่อยู่แก่สตีเวนมา ตัวของสตีเวนให้ภรรยาโทรแจ้งตำรวจ ในที่สุดเวสก็ถูกจับกุมตัวที่บ้านหลังนั้น มีข่าวออกมาว่านะครับในขณะที่เวดได้บุกรุกเข้าไปที่บ้านแห่งหนึ่งเพื่อซ่อนตัว เขาได้อาบน้ำกินป๊อปคอร์นดื่มน้ำอัดลม5กระป๋อง และใส่เสื้อผ้าของเจ้าของบ้าน พฤติกรรมที่ดูสบายๆของเวดนะครับ มันชี้ให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่ผิดปกติ หลังจากเขาได้ก่อคดีฆาตกรรมมาแล้วถึง2ครั้ง ร่างของไดแอนหลุยนะครับถูกพบในอีก3วันถัดมาในวันที่ 10 ตุลาคม ปี 2567 ร่างของเธอมีบาดแผลรุนแรงจากการถูกรถยนต์เหยียบหลายครั้ง ในวันเดียวกันนั่นเอง เวดได้ให้การรับสารภาพ ว่าเขานี่แหละเป็นคนลงมือฆ่าทั้งคริสตินและก็ไดแอน การชันสูตรศพของทั้งสองพบว่ามีการบาดเจ็บภายในที่รุนแรงครับ คริสตินมีรอยฟกช้ำที่อวัยวะภายใน รวมถึงตับและลำไส้ สมองบวม และรอยฟกช้ำหลังกระเพาะปัสสาวะ ทางด้านสภาพศพของไดแอนนะครับ ดูแย่กว่าคริสตินอย่างมาก เนื่องจากถูกรถยนต์ทับหลายครั้ง กระดูกซี่โครงหัก และมีกระดูกอ่อนหลอดลมเสียหาย รวมถึงการบาดเจ็บอื่นๆอีกมากมาย ตัวของเวดถูกตั้งข้อหา First Degree Murder หรือการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาในคดีฆาตกรรมเหยื่อทั้งสองรายนี้ มาถึงตรงนี้ทุกคนอย่าเพิ่งงงกันนะครับ ผมจะสรุปไทม์ไลน์ให้ฟังกันอีกครั้ง โดยมันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ในช่วงค่ำของวันที่ 6 ตุลาคม เวดกับเมลิซาได้ไปที่บาร์ก่อนที่เขาจะทิ้งเธอไว้ที่นั่น แล้วก็ขับรถของเธอออกมา ในคืนวันเดียวกันนั่นเองครับเวดได้ไปเที่ยวกับเจสันและเจอคริสตินกับสเตฟานีเขาได้แนะนำตัวเองว่าชื่อ JR ทั้ง 4 คนเวด เจสัน คริสติน สเตฟานีเดินทางไปที่บ้านของเจสัน ก่อนที่เช้ามืดวันที่ 7 เวส คริสติน และสเตฟานีจะนั่งรถอูเบอร์มาที่บ้านของคริสตินครับ โดยเวสได้ทิ้งรถของเมลิซาที่ขับมาเอาไว้บ้านของเจสัน ตัวของสเตฟานีเองได้ขอแยกตัวกลับบ้าน เนื่องจากเธอต้องไปส่งลูกชายไปโรงเรียน และต้องเข้าทำงานในกะเช้าครับ ทำให้เวสอยู่ที่บ้านกับคริสติน2 ต่อ 2 ก่อนที่เขาจะได้ลงมือฆ่าเธอ และขโมยรถนิสสันสีดำเพื่อขับไปหาเมลิซาแฟนสาวในช่วงเวลาประมาณ9โมงเช้า เมื่อมาถึงเวสก็ได้ลงมือทำร้ายเธอก่อนจะขับรถหนีไป ขณะที่เวสขับรถหนีนะครับ มันเป็นเวลาประมาณ 10โมงเช้า เวสได้เจอกับไดแอนหลุยที่กำลังเดินไปทำงาน เขาหลอกถามเส้นทางและให้เธอขึ้นมาบนรถ ก่อนจะลงมือบีบคอไดแอนจนเสียชีวิต เวสจึงขับรถนะครับเพื่อหาที่ทิ้งศพ แต่ปรากฏว่าตัวของไดแอนในตอนนั้นยังไม่ตายครับ เธอยังมีลมหายใจ เวดตัดสินใจนำตัวของไดแอนลงจากรถ และขับรถเหยียบร่างของไดแอนมากกว่า 10 ครั้ง จนเธอเสียชีวิตคาที่ หลังจากนั้นเขาก็ได้ขับรถไปที่ร้านสื่อสิ่งพิมพ์ของเพื่อนที่มีชื่อว่าโจชัว ในช่วงเวลาประมาณตอนเที่ยงครับ ก่อนจะทิ้งรถนิสสันสีดำที่ขโมยมาจากคริสตินไว้ที่นั่น ตัวของเวดได้หนีเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง และโทรหาสตีเวนพ่อของเขา เพื่อเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ ทางด้านสตีเวนเองก็ได้หลอกถามที่อยู่ของเวดจนนำไปสู่การจับกุมในช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มของวันที่ 7 ตุลาคม ขณะอยู่ในคุกรอการพิจารณาคดี เวดยังคงก่อปัญหาอย่างต่อเนื่อง เขาได้ไปเข้าร่วมกับแก๊งที่มีชื่อว่า The Unforgiven ซึ่งเป็นแก๊งคนขาวที่มีอิทธิพลอยู่ในคุก เดือนตุลาคมปี 2020 เวดได้พยายามแหกคุก แต่ก็ถูกจับได้ครับ โดยเวดได้เขียนข้อความลงบนกระดาษ ว่าให้เตรียมรถยนต์เอาไว้ ก่อนจะยื่นกระดาษใบนั้นครับ ไปให้ห้องขังที่อยู่ติดๆกัน แต่เมื่อนักโทษคนนั้นนะครับได้รับโน้ตจากเวดเขาก็ได้ตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเวดกำลังคิดจะแหกคุก ส่วนหนึ่งที่ทำให้เวดนะครับส่งโน้ตไปให้ห้องขังที่อยู่ข้างๆ เนื่องจากเวดคิดว่าผู้ต้องขังคนนั้นซึ่งเป็นคนที่มีความใกล้ชิดกับแก๊งจะช่วยเหลือเขา แต่ผลปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด เมื่อเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็พบว่ากรอบหน้าต่างนะครับถูกถอดออก กระจกมีรอยแตกร้าว และเก้าอี้โลหะที่ถูกยึดติดก็ถูกงัดออกด้วย เวดและเพื่อนร่วมห้องขังถูกตั้งข้อหาพยายามหลบหนีและทำลายทรัพย์สินครับ แต่ถึงอย่างนั้นเวดก็ยังไม่หยุดก่อปัญหา ในเดือนเมษายนปี 2023 ขณะติดคุก เจ้าหน้าที่เรือนจำได้บุกค้นหายาเสพติด ก็พบกับถุงสีเทาที่บรรจุไว้ด้วยยาไอซ์ ยาซาแนก บุหรี่ และก็ไฟแช็ก มันนำไปสู่การตั้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับ แม้จะมีปัญหาบ่อยครั้งในคุก แต่เวดก็ยังออกมาพูดต่อหน้าสื่อสาธารณะ พยายามแก้ต่างให้ตัวเอง เขานี่ครับพยายามติดต่อผู้สื่อข่าวหลายครั้ง แล้วก็อ้างว่าคริสตินยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเขาออกมาจากบ้านเธอ และตัวเขาเองก็แค่ให้ไดแอนขึ้นไปนั่งบนรถ ก่อนจะไปส่งเธอที่ป้ายประจำทางเท่านั้น ในช่วงแรกนะครับ หลังจากเข้าเรือนจำตัวของเวดยังไม่ได้มีรอยสักที่ใบหน้า เขาเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี ก่อนที่ภายหลังเขาจะเริ่มสักเครื่องหมายสวัสดิการที่ใต้ตา ลามไปถึงรอยสักที่เป็นรอยเย็บรอบปากที่ทำให้เขาดูเหมือนโจ๊กเกอร์ ถึงขนาดที่ก่อนการพิจารณาคดีนะครับ เวดได้รับอนุญาตให้ปกปิดรอยสักบนใบหน้าของเขาได้ เพื่อที่ภาพลักษณ์ของเวดจะไม่ถูกคณะลูกขุนมองในแง่ลบตั้งแต่ยังไม่เริ่มพิจารณาคดี แต่ตัวเวดก็ไม่ได้สนครับ แล้วก็ไม่ได้แคร์ด้วย ที่จะปกปิดรอยสัก เขาปรากฏตัวขึ้นที่ศาลด้วยท่าทีที่มั่นใจ ไม่มีความสะทกสะท้าน หรือรู้สึกเสียใจในการกระทำพร้อมรอยสักทั่วใบหน้าของเขา การปรากฏตัวขึ้นในรูปลักษณ์ใหม่ของเขาเนี่ยทำให้เวดมีแฟนคลับ และผู้หญิงส่งจดหมายให้เขามากกว่า 1,000 ฉบับ ซึ่งรวมถึงการส่งรูปเปลือยของตัวเองไปให้เวดอีกด้วย ยิ่งในโซเชียลมีเดียอย่าง IG หรือไม่ก็ TikTok เราจะได้เห็นข้อความของเหล่าแฟนคลับที่ได้ให้กำลังใจแก่ฆาตกรคนนี้ โดยอาการเหล่านี้นะครับ ทางการแพทย์เรียกว่า hybristophilia ที่เป็นโรคทางจิตเวชชนิดหนึ่งครับ จะเกิดอาการหลงใหลหรือคลั่งไคล้ในตัวอาชญากร ที่ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในผู้หญิง ซึ่งพวกเธอจะมีอารมณ์ทางเพศ และถูกดึงดูดจากอาชญากรที่มีพฤติกรรมโหดร้าย เวดยังไม่ยอมแพ้ในการต่อสู้คดีนะครับตัวเขาเองพยายามที่จะต่อสู้โดยอ้างว่าเขามีปัญหาทางจิต นี่แทบจะเป็น pattern เดียวกันสำหรับผู้ต้องหาที่ใช้ในการต่อสู้ในคดี ตัวของเวดนะครับได้รับการวินิจฉัยโรคว่าเป็นโรคทางจิตหลายอย่างตลอดหลายปีที่ผ่านมา รวมถึงโรคอารมณ์สองขั้วหรือไบโพล่า แต่ถึงอย่างนั้นตัวของอัยการเองก็เห็นแย้งและเน้นย้ำว่าการกระทำของเวดเป็นการไตร่ตรองไว้ก่อนและมีการคำนวณ เนื่องจากเขาเลือกเหยื่อขณะที่อยู่คนเดียวแล้วฆ่าพวกเธอขณะที่เธอเปราะบางมากที่สุด ฝ่ายทนายของเวดเองก็แย้งต่อครับว่าการกระทำของเวดได้รับอิทธิพลมาจากปัญหาสุขภาพจิตและการใช้สารเสพติด ทนายอ้างว่าเวดไม่ได้อยู่ในสภาพจิตใจที่ปกติระหว่างการลงมือ มันเป็นผลมาจากการตัดสินใจที่บกพร่องจากการใช้ยาเสพติดและความเจ็บป่วยทางจิตที่ขาดการควบคุมครับ การพิจารณาของเวดยังไม่สิ้นสุดนะครับ เดิมทีมีการกำหนดไว้ว่าจะถูกพิจารณาคดีในเดือนกรกฎาคม 2567 แต่ก็ถูกเลื่อนมาเป็นวันที่ 27 สิงหาคมที่กำลังจะถึงนี้แทน โดยโทษของเวดมีแค่2ทางเลือกเท่านั้น โทษประหารชีวิตหรือไม่ก็ถูกจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่ได้รับอภัยโทษ ปัจจุบันนะครับตัวของเวดยังคงใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ Lee County Jail ที่เมืองฟอร์ตไมเออร์ส รัฐฟลอริดา เมืองเดียวกันกับที่เขาลงมือก่อเหตุ ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคดีนี้ ก็อย่าลืมมาพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ